ถ้ากูบอกว่าเอ็นวีเดียเป็นคนดีมึงจะกินไงวะ
มีเดียโคตรดีอะมันทิ้งไว้เหตุการณ์ที่ผู้สั่งโง่ตายโง่ ก็ชับ
นิว นิวฟ้า
ไอ้กูไม่พูดอะไรเลยอ่อนยาก
นิว ฟ้าฟ้า
ไม่ใช่ว่าถ้า PUBG มันหูยทำไมภาพมันขี้อย่างเงี้ยวะเนี่ย
เออ
ภาพโคตรเหมือนขี้เลยอ่ะ
เฮีย ภาพกำลังดีเลยเนี่ยไม่กินสเปค
ภาพกูเหมือนขี้เลยแล้วนะ
ไอ้ตีมุมมองอะไรที่แบบดีที่สุด
ตีมันให้ระเบิดไงวะ
ไอ third person ไง ไอเอามาปลายลูกไอเอามาปลายลูกกลมๆเนี่ย เนี่ยที่หัวมันเหมือนบุตะ
ฮะ
ได้นะ
โอ้ตัดทองคำเลยเหรอ
เออบุตะแต่มึงเป็นทองนะเว้ย
ทองอะไรทองแดงอะไร
ไข่ทองคำ
นิวใครถาม
กูจะ shut up
ไอที่ออกดิสอ่ะ
นิวถาม เอ๊ะใครมันเข้า
เอ็ ไอ้ที
ออกออกที่อะไรวะ
เปลี่ยนในตอนที่มันเอ็กกับไอ้ก็ซิล่า
เอ้ยตอนที่ไอ้กับกอซิล่ามันโมบาย เอ้ย
กระสุนกระสุนเฮ้ยกระสุน
มีปืนไม่มีกระสุนเฮีย ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงชักแม็กวะ
อ่ะ
ไอ้
เสียงกู
ไอ้ตีเอามาต่อยกูอ่ะ
เหี้ย
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย
กูไม่เจอปืนเลยเนี่ยอะไรวะ
ปืนไม่มีกระสุน เนี่ยแม่งโผล่มาหน้าโคตรดำอ่ะ หน้าดำกูตาย
เอามึงครับนิว
ตัดเงียบ
เฮ้ย เวลา PUBG มึงอย่ายืนขวางกระสุนกันด้วยมันยิงกันเองได้ด้วย
เอานี่หวานจะบีแม่ง ปล่อย
แต่ถ้ามึงยิงกันเองบ่อยๆอ่ะ เออค่าความดีมันจะลดเหลือหนึ่งเหมือนกูอ่ะ
โอ้ยตามงู งู ไอ้ตีฮิวเลือดกดตรงไหนวะฮิวเลือด
ฮิวก
นิวนิวนิว
ดแท็บ กดแท็บแล้วก็
เลือกไม่เด็ก
กดคลิกขวาที่มัน
ใครยิงอะไรนั้นวะ
เฮ้ย ยิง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 อันเนี้ย
เย็นเย็นไอ้บรรยายเถอะ
อันนี้ยิงมันจะดับของเยอะมาก
มึงเล่นเกมเป็นกันอยู่เนี่ย
เอาเหี้ยกระสุนหมด ไอ้เหี้ยพวกเล่นเกมไม่เป็น
แกปืน ปืนก็ดีเลย
Smoke weed แต่วีมึงต้องคุมปืนมันไม่ใช่ Valorant นี่อ่ะ
เฮ้ย ไม่จะวันแท็บได้แล้วน่ะ
มันทำไม่ได้อ่ะ
เต้ รุนรุน
มึงขับไปชนไอ้ผู้ตายดิ
ไปด้วยไปด้วย
ไม่เดี๋ยว
มาแล้ว
ไอ้คำพูดตาได้
กูมาแล้วปูนหาต้องกำเรียกร้อง
อุกก็มาสอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นิว
แล้วมึงไม่มีของเลยเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้นิวชนกูไอ้เหี้ยได้นะไอ้สัส
ไม่ มึงไม่มีของเหรอมาเดี๋ยวกูฮิวให้มา
ไปด้วย
บุตะเดี๋ยวกูฮิวให้กูฮิวให้กูฮิวไวมาก
นิวเอามากูขอขับ
ไม่เอา
กู ฮิวไวมากเอาไป
Thank you นิวขอขับหน่อย
ตัดขึ้นมาเดี๋ยวต่อยกู
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
ไม่มีทำไมไอ้แล้วทำไม
ไปขึ้นรถ
เอ้ย
ไป ต้องเหมือน Free Fire เนี่ยขึ้น
ไปไหนไปไหนไปไหน
หลังได้ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อ
เฮ้ยมันเอ็นพีเดียถ่ายรูปกูตอนกูล้ม
ไอ้เหี้ย
ตีรถมันไปหาได้ไหม
เฮ้ย ได้
เออของยังไม่ฟาไปเลยแม่งเอาแล้ว
ไอ้ผู้ตามึงไม่ฟาร์มของหน่อยไว้อะ
ตัวรอดตัวรอด
เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
ไปไปไป เดี๋ยวค่ะ แกมา ตามมาเก็บของพี่
ไอ้ ตามมึงมาเก็บของดิ ไอ้เหี้ย
ได้นะ ทำอย่างนี้กูใช่ไหม นี่กู
ครั้งที่แล้วมันทำควยอะไรกู
เดี๋ยวกูจะส่งคำวิดีโอไป
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้มึงทำอะไรกู
ไม่กู ขอดูกับพี่ผมจะไม่ทำเลยครับพี่ ไอ้เหี้ย
เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไม่ร้อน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 กูร้อน
มาเดี๋ยวกูหิวให้กูหิวให้
กูร้อนกูร้อน
มึงฮอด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 ไหนอะ
อ้อไม่รถเหี้ยไม่รถฮัลโหลฮัลโหลไม่รถเหี้ย
เฮ้ย จากไหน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 อะ
นี่รถหลังรถหลังรถย่องอยู่ย่องอยู่ย่องอยู่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
จากไหนวะ
ไอพี่มันลงแรงของเนี่ยไอนาฬิกาเบนเทน
นิวเชื่อปะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวกูเลิก
มัน อ้าวทำไม
จากความคิดกูนะเฉยๆ
ความคิด ของ
ความ
เต๊
เป็น
ว่า
ดูดิเต๊
มึงรู้สึกไงติ นี่
โอ้ my god
เฮ้ย เอ้ย
ป่ากู
มึงกดติดตามมึงกดติดตามคนเป็นป่ะแบบติดตามล่มอ่ะมึงกด M นะกด M แล้วก็ซ้ายล่างแล้วก็ซ้ายล่างว่าจะเลือกติดตามใคร
เอากูติดตาม
นี่ติดตามจอห์นวิกติดตามจอห์นวิก
จอห์นวิกแกน
ตอน เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะลงที่เดือดที่สุดนะ
โอ้ my god ลงในน้ำเหรอเอ๊ะ
ฮะ
ลงในน้ำเหรอเดือดเลย
ตอนแรกกูก็จะไม่ลงในน้ำหรอกแต่พอมึงพูดแล้วกูจะลงในน้ำเลยว่ะ
กูเนี่ยอยู่กูเนี่ย
มึงระวังไอ้นิว
ไอ้กรณีที่ก็มันไปต่อยมันเลยนะ
ไม่ได้
เฮ้ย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 อย่า
มึงเจอมันเหรอ มึงเจอมันเหรอ
เฮ้ย
เจ๊เกมมีประตู
แต่มึง
เจ๊เกมมีประตู
เออเกมมีประตูไม่เหมือน
เอามีปืนนะปืนเดียวกับมึงนี่
ไม่เหมือน
เฮ้ย เปิดลากเอฟอัตโนมัติมาเลยสัตว์มาไม้ใกล้กูไม้ใกล้กู นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเนาะ
ไอ้เชี่ยมัน PUBG ไหมอัปเดตเป็นมีจนมีเรือยางแล้วเหรอวะ เฮ้ย นิวใจเย็น
เด็กแม่งยืนเก็บของอยู่อะกูอยู่นอกหน้าต่าง
มึงเข้าได้เหรอ
ทำหาอะไรมันวะ
เดี๋ยวเออนี่อยู่อย่างนั้นแหละ
ทำอะไรมันไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาเอามันไม่ได้เก็บของด้วย
ยืนคุยอะไรวะ เฮ้ยบุตะ ขวาขวาขวาบนระวังระวัง เฮ้ยอย่ามายืนตัดกระสุนอย่ายืนตัดกระสุน
เจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
อยู่ไหนพุทธาอยู่ไหน
อยู่มันอยู่หลังบ้านบุตะอยู่หลังบ้าน
ไอ้เจ๊เสียงปืนไม่อยู่ใกล้กู
ไอ้เหี้ยกูโดนจอห์นวีแกนหลักคิวไอ้เหี้ย
<laughs> มึงเอาของไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเสียงไอ้นิวนี่ป่ะ กูไม่น่า
เอ๊ะเนี่ยของที่กูเก็บมา
เฮ้ยมันเก็บชุดไม่กวนเลยมันเก็บทุกอย่างเลยเหี้ย
เมื่อก่อนกูชอบไปขโมยชุดไอ้พวกคนรวยเก็บ
นี่ไงวะ
ไอ้เหี้ยมันเก็บทุกอย่างเลยว่ะถ้ากูตายมันเก็บของกูแน่
ตายอ่ะไอ้
ไอ้กูตา
เดี๋ยวแต่กูตายเลยกูเก็บ
อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป
เอ้าทำไมกูยิงไม่ได้ว่าเป็นเด็กทำอะไรเนี่ย หัวละขอดูหน่อย
มันมีสไปซ์แท็บด้วยดีกว่าเดี๋ยวกลัวไปวางตัดหน้านี่ดีกว่าไม่มีอะไรรู้
มาสไตล์
ทำไม GTA
มาสไตล์อ่ะ
หืมเจมเป็นไง มันขอบ <laughs> มันขอบคุณเลยทุกอย่าง มึงไม่ต้องสนใจหรอก กดออกไปเลย
ติดต่อยกูว่าล่ะ
มันขอบ เฮ้ย
โทษโทษโทษ
ขวา
มันขึ้นแบบนี้มาหลายรอบจัด
ขวาขวาขวาเห็นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยไอ้เชี่ย
วิ่งตัดกระสุนอ้ายทำไม
กูไปทำอะไรให้ GTA พอใจ
เออสวยเนี่ย
ใหญ่กูรู้นะ
กูเล่น GTA มาหลายชั่วโมงกูเล่นมา70กว่าชั่วโมง80กว่าชั่วโมงไม่เห็นมึงขอบคุณเหี้ย
อ๋ออีสานเนหลุด
ขอบคุณเนี่ย
ขอบคุณที่เน็ตหลุดไอ้เหี้ย
กูว่ากูเล่นมา80 กว่าชั่วโมงไม่เคยขอบคุณที่อะไรกูเลยเกมกาก
ตีเกมนี้ใช้หลักฟิสิกส์ไหม
ใช้
กูเล่นเป็นร้อยชั่วโมง
ถ้ามึงยิงไกล
เฮ้ยกูยิงไม่
ถ้ามึงยิงไกลไปอ่ะมึงต้องคำนวณด้วย
กูเล่นมานานแล้วไงก็กูเล่น
ถ้า
ระยะทาง
เล่นทุก
เออ
ว่ามัน
วันอ่ะเข้ามากูเล่น
ว่ากระสุนมันจะตกที่ไหน แล้วกูเป็นควยเลยไม่เจอ
ตื่นมากูเล่น
red dot ไม่เจอ dot เหี้ยอะไรเลยวะ
จี
ใช่ไอ้กูปาระเบิดแต่บุตา
ไป
เฮ้ยระเบิดมีอานุภาพนัดเดียวด้วย
อ่ะแล้วกูไปปิด hotspot ตอนไหนกูก็เปิดไปนะเน็ตบ้านไม่งโกงเกิน
ตีห ลังมีบ้านหลังมีบ้าน
เดี๋ยวกูเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยบุตาของกู
หลัง บุตะหลังมึงมีกระสุนจากกูอยู่อะ
ตะกี้วีดีโอหักทางซิกมา
กูเจอชุดไอ้นิว
ตาน้ำตา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะตายด้วยแต่กูไม่ได้โดนใครยิงนะกูโดนไอ้บุตะยิงไอ้เหี้ย
อาจารย์ตึงมาตึงไป
ไอ้ตีวิ่งตัดไอ้ตีเหี้ยใครยิงกูอะ
ไม่ใช่กู
นิวนิวเหี้ย
ว้าวได้ยังไอ้แค่เดียวแค่เดียวนะ
ไม่ยิงกันดิ เฮ้ย
กูจะตาย
เดียวนะ
เฮ้ยมึงเห็นคันนั้นปะ
เหี้ย ไปดิ
อันไหน
ไปดิปะ เดี๋ยวกูพาไปวัน
ไปด้วย
เอ้ยมึงดู skin M24 กูสวยปะ
มันถือมีดเหรอ
ถือมีดไม่ได้
มีด
ไม่มีมีด
กู
อ๋อ
ด่านเกม
ติด
กด X
ไม่ใช่แบบไทยหรือว่า
หมัด
กด X กด
อะไร
X กด X กด X กด X วิ่งแบบไม่ถือเหี้ยอะไรเลยแบบ
โลนไง
สับตีนแตก
โล่เลยโล่
สับตีนแตก
มาเดี๋ยวกูขับบูเตอร์บูเตอร์ บูเตอร์
ตีไอ้จอนวีแกนอย่าดื้อ
ดราเซีย เฮ้ย
มาพร้อมพร้อมพร้อม
เหี้ยเอ้ย
ทำไมรถมันช้าจังวะ
รถดาเซียไงดาเซียมันช้าแต่ว่า
ได้ความมีแล้วได้ความมีแล้ว
performance
เดี๋ยวดูเหินเหินเหิน
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงตา
โอ้ยเหินลุงพลเหินลุงพล
พี่ หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ my god
เปิดเพลงเลย GTA เอ้ย FiveM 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 อ่ะ
We are ผู้คน with the time the way
ตึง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 
สายทำเป็น
time the way
เอลรอบมีมาเบอร์เซ
with that
มีมาเบอร์เซ
me and mama don't know the skating no and winner แล้วมากูปาบอย
เฮ้ยซ้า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 ยบนมีซ้ายบนมีซ้ายบนมีกูได้ยินเสียงจากซ้ายบนเสียงกระสุนแต่ไกลแต่ไกล
ที่อะไรก็ช่างแต่ว่าเฮ้ยตามลุงพล
เหมือนไปหา
We are ผู้คน
โอ้ my god
with the time the slide
เฮ้ยนี่มันจุดที่กูได้ MVP กับไอ้ธันวานี่หว่า
ซ้ายบนของตีโล่งจัด
น่าจะขวาแล้วกูว่า
We are ผู้ค
เออเสียงอยู่ขวาเสียงอยู่ขวาข
น with the time the slide time the slide we are ผู้คน
วาด้านหน้ามัน จ้ะ
กูว่าเราไม่ควรขับรถนะเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าขับเข้าไปในโซนแดงนี่อ่ะ
เออตายเลย
We are ผู้คน
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮียแม่งรถพังเลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนิว
ยางแม่ง
เรายังมีรถถังเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงมึงยิงเหรอ
ตา ยิงดิ
บ่นคุยกูยิงนัดเดียวแตก
ได้นะพี่ตามี sniper นะ
ใครถาม
เฮ้ยนี่มันบ้าน8 ปีนี่หว่า PUBG แก่
PUBG 8 ขวบ
พับเออ
บ้าน PUBG สมัยก่อน
เอ้ยกูเพิ่งมาเล่นในคอมกันแรก
มัน renovate บ้านเหรอ
อือฮึใช่ เข้าไปในบ้านเถอะ เดี๋ยวนี้เหมือนกูจะโดนใส่หัวไงก็ไม่รู้อะ
น่า
ว่า ผู้โดยสารพันล้านมายิง
เออ อาจจะโดนจอห์นวีแกนอีกคนในอดีตอะยิงอยู่อะตอนนั้นแบบอาจจะแบบเล็งหัวอยู่เลยตอนนั้น
เขาไม่ใช่บูตา
ตาย
เฮ้ย
เอ้ยมี
กูยิงไอ้ควายกูจะยิงไงนิว
มาดิมึงวัดกับสไนกู
ใครถาม อีกูเจอสิ่งที่มึงต้องการแล้ว
เจออะไรบุตะ
อะไรตีเรื่องการพัน
โอ้
เร็วๆรอบนี้เดี๋ยวให้ขับไปเร็ว
เฮ้ยดราเซียเหรอเฮ้ยแต่กูไม่เจอ scope กูต้องการ scope ไอ้เหี้ย
ตากูตกใจมึงหลายรอบนะเนี่ย สอยระเบิดตรงนั้นแม่งเลย
ไม่กูต้องการ scope แบบ scope แบบ scope holo กับ scope ไอ้เนี่ยที่กูไม่ต้องการ scope เฮ้ย เฮ้ย
ฟันระเบิดฟัน
นี่เอ้ยเดี๋ยวกู
เฮ้ย
ทำให้ดู ฮะ
กูเจออะไรบางอย่างว่ะ
เอาดีอูซี่รถอูซี่เหรอ
เออ ด่าครับคือว่าด่าคือว่า
เฮ้ยมึงจะไปเจาะยางทุกควยเหรอวะ อ๋อ
ตาย ไอ้เหี้ยนิวไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยวงมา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 
เอ้ยวงมา เอ้ยไอ้เต๋เข้ามาขึ้น
บุตะบุตะ
ไอ้นิวมึงไม่น่าชนกูตั้งแต่แรกไอ้ควายเอ้ย
มาเร็ว ไอ้มึงจะ
บุตะ
ฉลาด
ไป
บุตะพันยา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 
ทำไม
ไม่มียา
เอาไป เร็วๆเดี๋ยวมึงตาย เฮ้ยมึงก็กินไม่มึง ยาตรงเนี้ย
ไปยังตัวลงกูมาก็ได้ไอ้เหี้ยยางหายเลย
รถมึงยัง ไอ้ดาเอาดาเซียดาเซียดาเซียขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไหวแล้วอยู่ไปอย่างนี้ก็ได้
ตีมึงไม่ได้ขับไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรมึงขับไปมึงขับไปมึงขับไปขับเข้าวงอย่างเดียว
โปรดส่งใครมารักจำที
ไอ้เนี่ย
มี เงา เดินไป
ตึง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 
เฮ้ยบุตะซ้าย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 เฮ้ย I wanna if you know how they live in Tokyo
ไอ้มึงตากูจะยิงล้อ
โตเกียว If you
กูตาย
me then you me
ไอ้เต้
you know you have to go
มีคนยิงมึงเหรอ
ไม่ใช่มันลงกูลงหลุม
มึงต้องวิ่งมาเหรอ
ใช่วิ่ง
เอาอีกนิวเฮ้ยบุตะมึงขับไปรับไอ้นิวกัน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ต้อง กูเจอของดีเจอเลยคัน
เดี๋ยวบอกนั้นดาเซียที่ความ <laughs> ใช่ไหม บอกกู
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคุณว่า
เย้ แล้วปู่แม็กปู่แม็ก
อ๋อปู่แม็ก
ใครมีไปวะ
มันดูแชร์หน้าจอกูอยู่ใช่ไหม จะบีบแต่ลูกควยไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ยหืนหลอก
วง วงมันก็ไม่ค่อยแรงวงมันก็ไม่ค่อยแรง
หืนหลอกตอรอหืนหลอกตอรอ
อือฮึเดี๋ยวเราตลอดมึงโดนตลอดยิงตาย
กระสุนไม่เหลือแล้ว
วงคนแรงไอ้สัตว์เชี่ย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 
นิ้วจิ๊กแจ๊กเลยเหรอ
เอเนจีดิ้งเอเนจีดิ้ง
หุบปากใครถาม
จับไม่คุยมึงเงียบไปดิคามาต่อยแม่ง
นิวหุบปากใครถาม
เอ้ยกูยิง เอา
นั่นกูบอก
มึงยิงอะไร
ยิงประตูเลย
เกมนี้กลางลงไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ ประตู มึงยิง
สัตว์กระซวยหัวขี้
ใจกู
หมดตัวละใจเจ๊มันกระโดดอยู่ตรงหน้าต่างไอ้เจ๊
ไอ้ตีว่ากูน่าจะไม่รอดว่ะตี
นิ้วมึงต้องรอดให้กูขับรถไปรับไหม
อะไรไอ้เชี่ยวงไม่มีไฟ
ยังไม่ตายเหรอไอ้เหี้ยนิว
ตายดีอ่ะ
เฮ้ยกลัวมันรอดกลัวไอ้นิวมันรอดถ้ามันมียา
เหลืออะไร
รอด
ถ้ามันมียามันรอด
มียาใหญ่เหรอเนี่ยใช่ไหม
ใครถามอ่ะ ชิบหายแล้วกูโดนวงแดกแทนเนี่ย
เออแม่งมาทุกงานเลยบุตร
ไอ้เชี่ยไม่ได้แล้ว
โอ้เซอร์ไพรส์มา
เตเตเตระหว่างที่พวกเรากำลังระหว่างที่กูกำลังกูเห็นสองคนเนี้ยไอ้กูเห็นมีศัตรูสองคนกำลังรีบเข้าเหมือนกัน
วะ <laughs>
ลาเลย
เฮ้ยกูเจอสุโขแปดด้วยเมื่อกี้
ขอต่อยหัวมันก่อนไปนะ
มึงก็ลองดิ ถ้ามึงรอดกลับมาได้ ไอ้เหี้ยไซเบอ
เอาไซเบอร์
ร์กูไปอะ ไซเบอร์จีกูไปอะไรไอ้เหี้ย
ก็ไซเบอร์
กดเกมที่นี่กดแค่อะไรพูดวะยิงอะไร
ตัวยา
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
มึงมียาไหมเหรอแต่มึงกินยา
เออนั่นดูวะ
อะไร เตเตเตนะจอยเต